สวัสดีชาวตุลค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 28 สิงหาคม คุณได้ราชินีถือถ้วยกลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้ The Star ไพ่กลับหัวเหมือนกัน ในวันนี้นะคะ คุณตุลต้องควบคุมนะคะ อารมณ์ความรู้สึกดีๆ เพราะว่าคุณจะ sensitive มากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณไม่พึงพอใจได้ง่ายมากๆนะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ พูดอะไรกันต้องระวังนะคะ อย่าพูดกันนิดหน่อยแล้วก็ผิดหูกัน แล้วก็เกิดการทะเลาะนะ มีไพ่ red flag ขึ้นมาด้วยนะคะ ก็เตือนขึ้นมาแหละว่าวันนี้ หลีกเลี่ยงการปะทะคารมกันได้ก็หลีกเลี่ยงนะ มีพลังงาน The Star ที่ขึ้นมากับหัวนะคะ ทางฝั่งแฟนนะคะ ก็ตัวเขาเองช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาก็พยายามที่จะเยียวยาความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ประคับประคอง คุณสองคนน่าที่จะมีปัญหากันก่อนหน้านี้ ไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ แต่ว่าเป็นช่วงที่ต่างคนต่างเหมือนกับเพิ่งจะพูดคุยกันดีๆนะคะ ดังนั้นเป็นช่วงที่ยังเปราะบางอยู่มากนะ แล้วมันมีโอกาสจะเกิดปัญหาซ้ำซ้อนได้นะคะ อย่างที่บอกนะ compromise นะคะ ก็แปลว่าเวลาที่พูดคุยกันก็อยากให้ compromise กัน ก็คือพยายามที่จะประนีประนอมกันดีกว่านะ อย่าสร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมขึ้นมาจากความขัดแย้งเก่าๆนะคะ เพราะยังอยู่ในช่วงที่เปราะบางนะ